อันนี้ก็สิเป็นปลาที่เฮาคั่นใส่หมักนาวเนาะพี่น้องบ่าวจรก็ เสียบมาลวกน้ำร้อนเนาะบัดนี้ปลาขาวโอโซเลยพี่น้อง สิตักน้ำร้อนในหม้อเนาะมาลวก อันนี้สิเป็นหม้อต้มปลาครับพี่น้องต้มปลาเขาก็ต้มสุกเลยเนาะปลาใส่ผักหอมหอมกุ้มเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็น ที่เราจะมาเฮ็ดลาบสดเนาะเฮ็ดซอยสดพี่น้อง ก็ลวกน้ำร้อนแล้วแหละเนาะ ก็สิมาปรุงเครื่องพี่น้องมานี่ มาซิซิมก่อนพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง ได้ละ ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องหน้าตาซอยสดเฮา โอ้ หอมคักปานหยังพี่น้อง ซอยสดปลานิลเนาะ หรือว่าบ้านบ่าวจรเอิ้นลาบสดพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้มปลาเนาะต้มปลากับ ลาบพี่น้องลาบสดเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพี่น้องก็บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็ว่างๆก็ ซื้อกระดาษทรายเนาะมาขัดบานประตูไว้พี่น้อง ขัดแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวจรก็ไปตลาดมาเนาะ ซื้อปลานิลมาเฮ็ดซอยสดพี่น้องหรือว่ามาเฮ็ดลาบสดเนาะก็บ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องบ่าวจรก็สิลองซื้อมาเฮ็ดกินลองเบิ่งเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปชมกันเลย ทางนี้ก็สิเป็นบานประตูเนาะพี่น้องที่บ่าวจรคัดไว้เนาะ ซอยกันคัดหลายคนเนาะพี่น้องฮะหากันแล้วเนาะ จอนก็มากองไว้เอาไม้ทับไว้เนาะให้มันบ่ให้มันเด้งบ่ให้มัน ขดมันงอเนาะ กระทาให้เฮือน เบาลาวสาวลาวเพิ่นแล้วเนาะสร้างมันจังสิมาเข้าให้ ตอนนี้ก็รอเพิ่นก่อนเนาะ นี่สิเป็นบานประตูใหญ่เนาะ ลายมังกรเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ล่มขนาดพี่น้อง พุ่นก็สิเป็นซัพพอร์ตเนาะ อันนี้สิเป็นเครื่องของเขาเนาะที่ซื้อมาจากตลาดพี่น้องอันนี้สิเป็นข้าวปุ้นเนาะโลหนึ่งเอามาไว้ตำ กับปลานิลตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยเนาะเอามาเฮ็ดซอยสด เป็นหมักนาวเนาะ นี่สิเป็นผักหอม เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ พี่น้องปลาเฮาตัวใหญ่เลย โอ้คือสิมันขนาด บ่จอนก็สิมาซอกเกล็ดมันออกเนาะซอกเกล็ดมันออกก็สิมา แล้วแต่เนื้อมัน พวกกระดูกกับหัวมันก็เสียไว้ต้มสดน้ำเนาะ ตอนนี้บ่จอนก็ซอกเกล็ดแล้วเนาะพี่น้องบ่จอนก็สิมาแล้วเนื้อมันออกเนาะ โอ้มีดก็มีดบ่ อยากเข้า เอาพี่น้องได้แล้ว โอ้เนื้อมันหลายเนาะปลานิล มีดก็บ่ค่อยคมปานใด พี่น้อง สิ่งที่สอง นี่มันกระดูกมันในเฮาสิซับใส่หม้อไปต้มเนาะ พวกกระดูกพวกหัวมันกับบ่จอนก็สิเอาไปต้มเนาะ อันนี้ก็สิมา ซอยมาหั่นเนาะพี่น้อง มาหั่นไว้ ลวกน้ำร้อนเนาะ สิมาแล่เป็นตอน น้อยๆก่อนเราจะสิมาหั่น บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วมาลองจัดเบิ่งก่อนนะมื้อนี้
ไม่แม่จะบ่มีเลย
เฮ็ดตอนใหญ่ๆไว้เนาะเพื่อเฮาลวกอย่ามันเปื่อย บ่จอนก็บ่ได้เอาหนังมันออกเนาะพี่น้อง ถ้าเอาหนังมันออกมันแห้งสิเปื่อยเนาะเวลามันถึกน้ำร้อน บ่าวจรก็สิคั่นใส่ส้มบักนาวเนาะ ถ้าอยู่หน้าก็สิใส่ส้มหมดแดงพี่น้อง แต่บักนาวมันก็สิหอมเนาะ ซื้อบักนาวมาแต่ตลาดหลายหน่วยอยู่มื้อนี้มาคั่นใส่ ตอนนี้ก็ซอยแล้วเนาะพี่น้องป้ามีตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง เวลาลวกใส่น้ำร้อนมันจะบ่เปื่อยเนาะ บ่าวจรก็สิมาคั่นใส่ส้มบักนาวเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้ก็สิมาทำการบีบบักนาวใส่พี่น้อง น้ำบักนาวใส่เนาะ บีบน้ำบักนาวเสร็จแล้วก็บ่าวจรก็สิมาปั้นเนาะ ปั้นให้มันแข็งพี่น้อง เราจั่งสิมาลวกน้ำร้อนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปลาที่เราคั่นใส่บักนาวเนาะพี่น้องบ่าวจรก็ เสียมาลวกน้ำร้อนเนาะบัดนี้ปลาขาวโอโซเลยพี่น้อง สิตักน้ำร้อนในหม้อเนาะมาลวก ซอยมักคั่นใส่ส้มบักนาวแคนสอกงอกเลยบัดนี้
เงินสักงอกเลยบ่
<laughs>
พอแล้วมั้ง
อันนี้สิเป็นหม้อต้มปลาครับพี่น้อง ต้มปลาเขาก็ต้มสุกเลยเนาะป้าใส่ผักหอมหอมกุ้มเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็น ที่เราจะมาเฮ็ดลาบสดเนาะเฮ็ดซอยสดพี่น้อง ก็ลวกน้ำร้อนแล้วแหละเนาะ ก็สิมาปรุงเครื่องพี่น้องบัดนี้ อ่า ขาวโอโซะครับพันยังพี่น้อง จอนก็สิมาปรุงเครื่องก่อนพี่น้องบัดนี้ ใส่แป้งนัวลงไปเนาะ เครื่องก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง พริกป่นเนาะ ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่ปลาแดกปรุงเอา จางยังใส่น้ำปลาลง
หืม
ใส่น้ำปลาพี่น้องอยากจาง น้ำปลาจังหน่อย สิใส่ผักหอมลงเนาะขั้นตอนสุดท้าย ป้าผักเสริมหลายแล้ว ใส่เบิดเลย โอ้ใส่ผักหอมหอมกลุ่มเลย หอมขั้นเลยส่วนมักนาวหอมแต่มักนาว มาซิซิมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวซิมันก่อนเนาะ อืม สุดยอดพี่น้อง ได้ละ ตอนนี้กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องหน้าตาซอยสดเฮา โอ้ หอมขับกันยังพี่น้อง ซอยสดปลานิลเนาะ หรือว่าบ้านบาจอนเอิ้นลาบสดพี่น้อง อันนี้เป็นต้มปลาเนาะต้มปลากับ ลาบพี่น้องลาบสดเนาะอันนี้ก็ตักใส่ถ้วยมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นซอยสดอันนี้สิเป็นต้มปลาเนาะมีสองอย่างมีแจ่วพริกนำพี่น้องมานี่
หนาวเลย
กับข้าวเที่ยงเฮา
หนาว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซอยสดพี่น้องซอยสดต้มปลา
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
ท้ายเที่ยงแหละ
บ่าย
อืมครับเออ
ทั้งหนาวทั้ง
ต้องตัด
มากินได้เฮิงเลย
ทั้งหนาวทั้งหยัง
ยังบ่ลมพัดนะฮะ ต้องวางลม
ผมพายอู
ต้มมันเลยเนาะ
นั่งนั่งแล้วก็ หนาวแห้งเลยมันคึมคึมเนาะ
ขึ้นบุคคลตรงเนาะน้ำเช่าเขา
อืม
มันจะมีเมฆมาไหม
อืม
เข้าสู่ โหมดประหยัดน้ำ
อืม
เรียนก็บอกอ่ะแล้วค่อย อยาก
น้ำจะมีการอาบน้ำแล้ว
บ่มีแดดเลยเนาะ
อืม อืม
เสียงหัว ห้องสนุก
ก็
งัวขึ้นมาไวเหรอ
เบิ่งจะตอบ
หึ
รีบเบิ่งจะตอบ เอาตกพัดเป็นพัดตื่นให้ตัว เขาลุกโคลน ใช่ค่ะ
อืม อืม นั่นคือ
หน้าตา
อืม อืมเข้ามาแล้วว่ามันกินใบม่วง
งัวเข้ามาแล้ว บ่วงแล้ว
บนทมยังไว้ดี
จักกระทมเนี่ยข้าวยังมาทมไปบุ๊
ดังดุดทมไว้เลย
อากาศหนาวๆนี่พี่น้องสดน้ำต้มมันนอนเนาะ โอ้ขักปันยัง
อีดี้ทมยังไว้ดิ
กลางแนวไป
มันผักอันตราย
เวลามีงานมีการเขามีแต่ซื้อแบบนี้แล้วไม่ได้เก็บ
อืม
ต้มมาลาบมาก้อย
แม่ แม่พระเจ้าเข้ามาไว้เลย อ่า เอาคนยังไงเนาะ
เอาคนบุกกอ
อืม อืม
ดีดี
ได้เมื่อยังไม่จืดหน้าอยู่
จื้อกะเฮาดีว่ะ บ่แม่นผู้เจ้าคนในเฮือนเฮาอีกก็บ่เฮาแล้ว ช่าง ว่าแล้วมันเฮ็ดประจำเบิดมือเว้น คนขึ้นมาบ่ได้คนขึ้นมาได้นอนคลอยแล้วลูก เห็นหมู่เดียวกัน
พระเจ้ามาดีบ่ล่ะ
มีไว้ใจแล้วมั้ง ถ้าบ่มีหน้าอยู่
พี่น่าผู้กับยาแล้วนะ จะไปเหตุต่อแล้ว
ตอนนี้ก็พากันเริ่มกินอิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา
ลมจังหวะแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่
สบายดี
สบายด
สวัสดีพี่น้อง
น้อง
ี